วัน day one DayZ
ไอ้ตัวผมอยู่ไหนอะต้องซูมอย่างนี้เหรอ
เล่นไปเป็นทั้งคู่
ได้รู้พี่เบนบอกว่าไอ้เหี้ย
ซูมออกซูมออกซูมออก
เกิดมาไม่มีดแย่เกิดมาไม่มีด
แล้วเลื่อนแล้วเลื่อนเลื่อนแบบ
สภาพทำอะไรเป็นเลย
พี่ไว้มันอยู่ข้างบนไหม
Aloha โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha เก็บเกม DayZ นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมได้มาลองเล่นเกมนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยอาจจะเคยเล่นเกม SCUM หรือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มันยากๆมาก่อนนะครับ แต่ว่าเกม DayZ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาลองเล่น และผมกับทีมงานเนี่ยก็มาเล่นกันใหม่เกือบหมดทุกคนเลยนะครับ มีเพียงแค่พี่แม็กซ์และก็ลุงไข่หวานเท่านั้นที่เป็นผู้เล่น DayZ เก่า แต่เขาก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเซิร์ฟที่ผมมาลงเนี่ยก็เป็นเซิร์ฟ mod นะครับ พวกเราเนี่ยกำลังฝึกฝนและก็เริ่มเล่นกัน ถ้าอะไรผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะพวกเราเป็นมือใหม่จริงๆ มาร์ค เอ้มันอยู่ตรงไหนอะไอเนี่ยไออะไรวะ จุดเราอะมันดูไงวะ จุดเราอะ
ไอวิวสนใจเล่นเปล่าไอ
มันมันจะเขียนคำว่ามี
เอ็มคนเอ็ม
ไอวิวไม่มีเกมอดอดเล่น
อ๋อมี โอ้เพื่อนอยู่ที่เดียวกันหมดเลย
ดูยังไงวะ
เราไปเกิดเมืองนู้นกันไง
ก็พี่ตายอ่ะ
อ๋อเนี่ย เฮ้ยกูอยู่กับใครเนี่ยกูอยู่กับไอเซฟ
เออ
พี่โดนโอ๊ตเด็กวัดฆ่า
เดี๋ยวโอเด็กวัดค่าเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยนั่นคืออะไร airdrop เหรอพาแพ็กเกจอะไรเนี่ย รูปล่มอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ airdrop ครับ
ตอนนี้เนี่ยผมต้องเดินทางไปหาทีมงานนะครับที่อยู่เมืองทางขวาของ map เลย ต้องบอกเลยว่าเมืองในเกม DayZ เนี่ยอ่านยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษารัสเซีย ถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดไปยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกทุกคนอยู่ด้วยกันหมดแล้ว
บวก
แต่ว่าผมมันมาอยู่ไกล
เจ็บเยอะ
ไม่โดนลุมอ่ะแม่งตายโคตรไวอ่ะกูโดนลุมแล้ว แบบสองสองตัวก็จะตายแล้วอะ
ไอ้รอนว่าแล้วว่าเออสองคนเราตายเพราะอะไรวะ เฮ้ยรอนมีแอปเปิลด้วยเนี่ยแอปเปิลตกจากต้นแอปเปิล
โอเค
เฮ้ยรอนข้างบนมีต้นแอปเปิลเนี่ยเก็บให้หน่อยดิ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่ครับเกม
เดี๋ยวกู เราไม่ได้ยินเสียงเราไม่ได้ยินเสียงเอ้ยไก่
แยมสตรอเบอรี่
อ่า DayZ โหลดมาที่ตั้งเลย
ไก่ ไก่ต้มไก่ต้มไก่ต้ม
<laughs> ไปมามาเป็นโปเกมอนกูนะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
จับได้ด้วยเหรอวะจับไก่ได้เหรอ
พี่เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกโปเกมอนมา
ทำได้
จับจับ
พันคอมัน
อ๋อเอาไปเลี้ยงเหรอเอาไปเลี้ยงเหรอ
เอาไปกินดิ
ไม่ได้
มันมีปลูกผักปะเกมเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ชัวร์จะไม่ได้
แต่ผมถือจอบอยู่ตอนนี้
เหมือนจะมีปลูกผักนะมันเออมันมีพวกพวกพวกอะไรอ่ะ
เฮ้ย คืออะไรแขนมันคืออะไรอะ
วิ่งไม่เหนื่อย
เออไม่ผม
เปล่า
เผื่อเจอคนเนี่ยวิ่งแล้ว stamina หมดอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเข้า
อ้าว
ไม่หมด
จากไหนอ่ะ
ทำไม stamina ไม่หมดวะ
ไม่หมด
มันเป็นเพราะเซิร์ฟนี่ไง
เซิร์ฟนี่ไงเซิร์ฟ stamina
โอ้โหแจ๋วว่ะ
เออใช่ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเมื่อวานวิ่งอย่างนานไอ้วิ่งแป๊บเดียวยังเหนื่อยแล้ว
มามาลน
อันนั้นมัน off ไงตอนนั้นมัน official อ่ะที่เอาไปลงอ่ะ
อันนี้วิ่งได้เรื่อยๆเลยเหรอ
เออดีว่ะดีว่ะเฮีย นี่ก็ถือเป็นความโชคดีหน่อยนะครับที่ผมมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ mod เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โหดร้ายเท่ากับเซิร์ฟ off ของ DayZ นะครับเพราะวันแรกที่ผมซื้อเกมกันมาเนี่ยผมไปเล่นกันเซิร์ฟเวอร์ Official เลยแล้วมันก็ลำบากมากๆเลยมันไม่มีการกดแผนที่ไม่รู้เลยว่าเราเกิดที่ไหนนะครับการเข้าตี้เนี่ยก็ไม่มีนะครับมันลำบากมากๆเลยสำหรับเซิร์ฟ off ผมตอนนี้เนี่ยก็กำลังเดินทางไปหาทีมงานเรื่อยๆนะครับเราอยู่ห่างกันประมาณสามกิโลเมตรได้ผมได้เจอกับเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่หน้าผมผมคิดว่ามันเหมือนจะเป็นเมือง harbor นะครับที่คล้ายๆเกม Rust ที่นั่นเนี่ยน่าจะมีของให้เราได้ไป loot ผมเลยเดินทางไปที่นั่น
ข้างล่างข้างล่างเองหมดเลย
อ๋อแต่กระโดดเสีย stamina ใช่ป่ะกระโดดอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ฟันฟันโดดเสีย
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยมันมีหลอดพลังกายด้วยเหรอมันมีสีเทาแล้วก็สีดำอ่ะ
ไหน
พลังกายเราอ่ะแบบมันจะไม่ stamina มันจะไม่เต็มหลอดถ้าเกิดว่าเราใช้พลังกายเยอะเกินไปอ่ะเห็นป่ะมันหลอดผมลดลงมาแล้วเห็นป่ะ
ไอ้โรน ไอ้โรนไม่ไอ้โรนมึงทิ้งกูเลยเหรอเพื่อนมึงปิดประตูขังกูเลยเหรอ
ก็เหมือนตอนที่มึงทิ้งกูแล้วมึงเก็บปืนไหนเหี้ย
ไอ ไอสีเหลืองๆวะ
กูเห็นปืนแล้วมันอยู่บนลิ้นชักอะกูโดนผีตบ
อ่า อาหารอาหารผมเหรออาหารกับน้ำผมเหรอ
อันนั้นมันอาหารกับน้ำ
ไม่หลอดพี่ดูหลอดทางซ้ายผมเนี่ยตรงวิ่งเห็นป่ะมันไม่เต็มหลอดแล้วเห็นไหมเพราะว่า
เฮ้ยโรนมีมีเก้า
อ๋อ
หลอดพลัง
เม็ดเหรอ
เองเองเองแบกของไง
ตายกัน
อ๋อ
มันจะลดตามน้ำหนัก
เฮ้ยผมใส่เสื้อนี้ดีป่ะวะแจ็คเก็ต
ดีกว่าสี่สี่สิบสองช่องเอ้ยเหมือนกันนี่
มันคืออันไหนวะเสื้อเนี่ยดูยังไงดูช่องยังไง
นั่นแหละ เองดูเห็นยี่แปดทับสี่สองไหม
วิ่งถูกทางวะเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่า
อะไร
อ๋อ
อันนี้วิ่งไปไหน
โอเคโอเค
ชาติทหาร
ทางตีกูโดนอีก
อุ้ย
พี่เว้นขึ้นมาพี่พี่เว้นขึ้นมาขึ้นมานี่
ไอ้เหี้ยอ่ะเออ
อ๋อ
ขึ้นมานี่พี่เว้นขึ้นมานี่เอ้า
อ๋ออ๋อ
อุ้ยหน้ามืดแล้วหน้ากูมืดแล้ว
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมาหาผมนี่ขึ้นมาบนกระสอบทรายกระโดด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 
ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง กูแตก
ตาย
ตาย
อ่า
อีกอีกต้องลากปืนมาใส่ช่อง
ลากใส่ไงวะพี่
ตาย
เออนั่นลากมาใส่เลย
โอ้
เออ
โอ้
กด R รีกระสุนทีนึง
เฮ้ยแต่มันมัน
อันนี้อะไรนะ
มันไม่ขึ้น ยู อาร์ dead นะ
กด R รีกระสุนทีนึง
เฮ้ยกูตกกูตก
อ่า
กูตกไอ้โดน
ได้นัดเดียวเหรอ
ตอน ไม่ไม่ตอนนี้มันยิงเป็น semi ไง
ค่อยตีค่อยตีค่อยตี
พี่เว้นสลบพี่เว้นสลบอยู่
แล้วต้องทำไงอ่ะ
ตัว X ปรับ full auto อ่ะใน full auto ละ
สรุปว่าจะตื่น
เอา
เองเลยยังรีกระสุนเพื่อทำไม
ยังไง
แล้วกดอะไรอ่ะอันนี้
แป๊บนึงพี่เบ้นเคลียร์ผีให้อยู่
มันทำไมมันมีแค่แม็กเดียวอ่ะ
ก็มันมีให้แค่แม็กเดียวไง
ไม่หมายถึงว่ามันในอันนี้ผมยิงได้มันผมไม่เข้าใจว่า
เป็น auto เลยรัวๆเลย
อ๋อ
กดค้างเลยดูรัวๆเลย
เอเคได้เอเคเลยเหรอ
เออเออไอ้เหี้ยแล้วตัวไหนมันตึงวะไอ้เหี้ย
นี่อันเนี้ยอันนั้นก็ค่ายทหารนะที่กดไปเมื่อกี้
เฮ้ยลุกด้วย
มันห้องนอนทหาร
ไหวพี่เป็นภาพแผลกันเลย
เกือบตาย
อุ้ยเจอลูกบุ๋งว่ะไอ้เหี้ย
ทำไงวะ
ดีนะผีไม่ซ้ำอะ
อันเนี้ยที่ที่หยิกแล้วเนี้ยห้องนอนทหารอันเนี้ย
ถ้าผีซ้ำพี่เป็นนะพี่เป็นก็ตาย
อืมเฮ้ยที่นี่น่าจะของเยอะอยู่เนี่ยเดินเดินฟาร์มกันดีกว่า
แต่เซิร์ฟนี่ของเซิร์ฟนี่ของไม่มีพัง
<laughs>
ไอ้เรื่องพาเทราอ่ะอันนี้เสื้อนักบินว่ะ
ไหนเครื่องบินเอามาเอาไหมกัปตัน
เนี่ยเนี่ยกูใส่อยู่เนี่ย
เอาเหรอกูกินมีกางเกงมึงเนี่ย
อะไรวะเนี่ยกระ
นะ
อาหารอาหาร
ถั่ว
ทอด
มันมีมันมีอีกตัวหนึ่งแบบจบ
แต่เต้ดูตู้เย็นนะ
อันนี้คือกระสุนผมมันมันยิงได้รัวๆเลยใช่ป่ะแต่ว่ามันขึ้นหนึ่งวงเล็บยี่สิบหกนี่ก็คือเนี่ย
ใช่ใช่
ในแม็กมียี่สิบหกในรังเพลิงมีหนึ่ง
อ่า ใช่
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจละ
ถ้าถ้าถ้าพี่ไม่ขึ้นถ้าถ้าถ้ารังเพลิงมีศูนย์พี่ต้องกดกดกด
กด reload อ๋อโอเคโอเค
อาร์ทีหนึ่ง
กดอาค้าง
แค่การใส่กระสุนในปืนการ reload อะไรพวกนี้เนี่ยผมก็งงแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังเก็บของรวบรวมไปให้ทีมงานด้วยเพราะว่าเมืองที่ผมอยู่นั้นเห็นทีมงานบอกว่ามันเป็นเหมือนค่ายทหารเล็กๆที่อยู่ในท่าเรือนะครับผมก็ฟาร์มไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดินทางต่อนะครับในส่วนของทีมงานผมตอนนี้เนี่ยก็กำลังเดินทางมาหาผมต่างคนต่างเดินทางมาหากันนะครับ
ฉีกครับฉีก
วิ่งพี่อยู่โคตรไกลเลย
ชิบหายแล้ว
ฉีก
ซอมบี้ได้ยินเสียงกูใช่ไหม
โรนลโดไงเกโรนลโด
พี่โรนลโดวิ่งไวว่ะ
กัปตันทีม
ไอ้เหี้ยวิ่งตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ถึงยิงอีกอะ
กัปตันทีมวิ่งไว
มันโคตรไกลอ่ะพี่เบนซ์
โอ้นานอะไรวิ่ง
อุ้ย
วิ่งต้องวิ่งเป็นชั่วโมง
อุ้ยเชี่ย
ตัวอะไร ทำด้วย
เอ้า
แบบไม่งใหญ่จริง
กูจะตายซอมบี้มันเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ตายหรอกเลือดเยอะอยู่
โดนไปสองดอกละโดนไปสองดอกละ
เอามันนี่อย่ายิงอย่ายิง ยิงแล้วมาเต็มเลยนะ ยิงแล้วมาเป็นกองทัพอ่ะ
โอ้ โอ้
ประตูปิดประตูปิดประตู
โอ้
โอ้เกือบตาย
ประตูเอาตัวเดียวตัวเดียว
ฟาร์มก่อนมาเซฟ
อ่ะ
เหี้ยแล้ว
อะไรนะ
เข้าห้องวิ่งเข้าห้อง
ไงเหี้ยแล้วไง
ฟาร์มก่อนเปล่า
ทางซ้ายได้วิ่งเข้าห้องทางซ้ายได้
ไปหามันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟาร์มตรงว่าข้างหน้านั้น
โอ้โหห้องทางซ้าย
ห้องซ้ายเดี๋ยวมันห้องขวา
อ่าเนี่ยจุดประกาย
ร้อยห้อง
ประกายเลย
โล่งด้วย
ไอ้เหี้ย
จุดประกายเลยนี่
ไม่ต้องยิงหัวไม่ต้องยิงหัวก็ได้ ยิงเห็นเห็นห้องทางซ้ายไหมเข้าไปก่อน
ไหนวะห้องไหนวะ
ห้องไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ห้องที่พี่ออกมา
เออ เองต้องพันยาตัวเนี้ย เข้าไป ปิดประตูด้วย
เออ เออ
สองสอง
เออ
เอาระเบียดออกมา
แผลนะมีสองแผลนะ
เออ
ไม่ได้ถือมือถือขึ้นมือไม่มีแอนติไบโอติกแต่
เดี๋ยวเลยรีบพันก่อนเลยตัวยาวแล้วล่ะ อี
งั้นเราก็ดูดเลือดตัวเองมาปั๊มดิ
ใช่
มีอะไรต้องกินอีกไหมผมต้องกินอะไรอีกไหม
ใช่อ่ะ
กินอาหาร
แล้วแล้วมันจะได้เลือดเลือดมากกว่าปะเลือดมากกว่าปั๊มปะ มากกว่าดูดปะ
โอ้เหี้ยตกใจหมด
ปั๊มมันมากกว่าดูดปะไอเทปมึงลองดิ
พอละ
ลองไงวะ
กินวิตามินไปด้วย
เนี่ยมันมีบัตรบัตร คอลเลกชันคิดอยู่อะไรไอ้นี่เนี่ย
มันต้องใช้อะไรดูดอ่ะ
นี่ว่าสักอันหนึ่งอ่ะ มันมีมาให้อยู่ไม่เหรอ
ลงออฟไม่มีตี้ไม่มีแผนที่น่าจะร้อนน่าดูเออวันเมื่อวานอะเป็นเล่นมาแล้วโคตรยากเลย
อันนี้ปะ
อ่า
เหมือนข่าวซวยมาเยือนผมแล้วนะครับผมเนี่ยได้ยิงปืนไปและพวกฝูงซอมบี้ก็แห่กันมาและผมเนี่ยก็โดนซอมบี้ทำร้ายไปหลายรอบเลยนะครับเลือดผมตกในระหว่างนั้นผมไม่ได้พันแผลทำให้ตอนนี้เลือดในตัวผมเหลือน้อยมากๆคือใน DayZ เนี่ยที่ผมรู้นะครับมันจะมีเลือดแยกกันนะครับมันจะมีเลือดในตัวเรากับพลังชีวิตของเรานะครับก็คือที่ทุกคนเห็นอยู่ทางขวาล่างที่เป็นหยดเลือดเนี่ยจะเป็นเลือดในร่างกายเรานะครับส่วนทางขวาจะเป็นพลังชีวิตของเราตอนนี้หยดเลือดของผมเนี่ยมันวิกฤตมากๆและการที่ทำให้เลือดของเรานั้นกลับมาเต็มเปี่ยมเนี่ยเราต้องทำการถ่ายเลือดจากคนอื่นหรือไม่ก็ทำการให้น้ำเกลือนะครับแล้วก็ในเกมนี้เนี่ยก็ยังมีกรุ๊ปเลือดแยกกันอีกด้วยซึ่งมันค่อนข้างละเอียดและก็ซับซ้อนมากๆเลยในการทำแบบนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยผมต้องออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าซอมบี้มันล้อมผมไว้หมดแล้ว
โดน
โอ้โหเหี้ยเต็มเลย
โอ้โหไวด้วย
อะไร
จ้องไงดีวะ
ใช้กระสุนอะไรอ่ะ
แม่งสู้ยากด้วยมันต้องมุมมองไหนมันตีซอมบี้ง่ายสุดวะพี่แม็ก
มี อุ้ยล้นอยากได้อ่ะ
มุมมองคนที่หนึ่ง
โดน
โอเคโอเค
ใช้กระสุนอะไรเอากระสุนไปดิ
อยากลองยิงบ้างไงยังไม่ได้ยิงคนเลย
จุด จุดเจ็ดหกสองปะ
ไหนวะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเดี๋ยวคุยกันขอดูหน่อยเดี๋ยว
ไปเร็ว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 ซอมบี้เต็มเลย
อ่ะ มันมีแม็กมาให้ด้วยอ่ะ
โอ้นี่นี่เนี่ยกูมีแม็กใช่ปะ
อ๋อเจ็ดจุดหกสองสามเก้า
อันนี้นี่นี่นี่เอาไปไปกูมีกูมีมีสองแม็กเลยลง
ไม่ขึ้นมาวะ
ไหนให้กูลองยิงคนหน่อย
เหี้ยหน้า หน้ากูชาเลยอ่ะ
มีสองแม็กด้วยเอาไปเลย
สวย
ไว้
เว้งวิ่งมาถึงไหนกันแล้ววะน้องๆ
ถึงที่ เชอร์โนเยโลซีโร่
เลขเลขศูนย์ข้างหน้าคือกระสุนที่มีใช่ปะข้างหลังคือ
ใช่
ไอ้เหี้ยมันตีเก่งแต่ว่าซอมบี้อ่ะ
เลขเลขเลขศูนย์เลขศูนย์ข้างหน้าคือในรังเพลิงมึงต้องชักก่อนนะถ้าเป็นสไน
กูจะตายเพราะซอมบี้เนี่ยไอ้เหี้ยตีเก่งที่หาย
ตาทีหนึ่ง
ส่งมายังอ่ะ จะได้ลง
เออเรามีมีดเหรอ
ผมลงไปแล้วมันไม่ขึ้นมา
ความชำนาญมากพอเรียกว่าเป็นชั่วโมงแรกของผมเลยดีกว่าเนี่ย
เปิดปิงเลยง่ายๆ
เอออ้าวไอ้แม็กมาไวอย่างวะ
เกิดเมืองข้างหลังเองไง
ไม่เกิดนี่ไง
ยิงเพื่อนกันเข้าปะวะ
มันมันก็คือนิ่งใช่ป่ะแต่ว่ามันนิ่งไม่สุดเหรอ
ใช่มันนิ่งไม่สุดมันกั้นเหมือนกั้นหายกั้นหายใจอ่ะแล้วมันจะมีเวลานับ
จอห์นลัมโบ้ เอ๊ะคุยกันก่อน เอาไงดีพี่เว้นปืนเอาพี่เว้นอะพี่เว้นนี่ปืนยังพี่เว้นอะ
อาจารย์แลมโบ้เอาเอาน้ำไปนะ
ไม่มี
เอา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  มาต่อยผมเพื่ออะไรอ่ะ
อาจารย์แลมโบ้เอาน้ำไปเนี่ย
อยากยิงหัวกระบาลไว้
เนี่ยน้ำเนี่ย
กูอยากยิงหัวกระบาล
เบน
ในน้
พี่เบนซ์ไว้อ่ะ
เนี่ยน้ำเนี่ย
เดี๋ยวมันต่อยไม่ใช่รัดนั้นที่เอาหินทุบแล้วมันจะอันยามันก็หายอ่ะ
ำกินยังไงวะ อ๋อ
เย้ดีแกนดีแกน
เออเอาส่วนกลาง
ดีแกนจริงว่ะดีแกนจริงว่ะอ่ะ
นี่แกน
เออ
โอ้โห
ดูเยโรนดิ
ดีแกดิ ไอ้โรนแม่งนายพรานเลยอ่ะไอ้อ่ะ
เอาเอาไปพี่เอาไปเป็นกัปตันนะเอา
หน่วย ไหนวะ
นี่อิ่มหรือยังวะมันเหมือนไม่อิ่มอ่ะเหมือนไอ้ตรงรูปหยดน้ำมันเป็นสีเหลืองนี่
กัปตันไป
เอ๊ะกัปตันทีมกัปตัน
คือติดพิษปะ
เออมันมันอิ่ม
ทีม
กัปตันกัปตัน
อยู่
เอ้ยมีนี่บ้าเองมีไอ้ที่ทำให้พี่หน้าถ่ายหน้าเทาป่าวะมีของไหม
เอ่อน้ำ
เกลือปะล่ะ
อืม
เกลือเหรอ
เออ
น้ำเกลือมันคืออันไหนวะ
ไอ้ไอ้กล่องกระสุนนี่คือแก่ไงพี่แม็ก
อ๋อที่เฟส ที่นั่นที่
เอาใส่มือ
กดขึ้นมือ
นี่ นี่แกนนะเนี่ยนี่แกนนะดูดิลูซิลลูซิล
เออ
แล้วกดค้าง
ทำไมอะ
ไม่ใช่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 พี่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดค้าง
พี่
เฮ้ยไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมผมกดเอากระสุนออกมา
แล้วกดค้างแล้วกดค้าง
อ๋อเห็นบอกให้กูกดที่ขวาแล้วกดค้าง
เก้ามเก้าเก้าเก้า
พี่พี่พี่
x หนึ่งเก้ามมนี่ปืนของปืนอะไรวะ
ของปืนพกปืนพก
พกส่วนมากจะเป็นปืนพก
สกอร์เปียนได้ไหมไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้สองเพียนเป็นจุดสามศูนย์แปด
ใครใครมีปืนพกป่ะ
ไอพี่ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ
เก็บไว้ก่อน
จะไปไหนกันดีอะเซฟนำทางดิ
เอ่อ
เมื่อกี้มันยิงกันตรงไหนวะเราต้องไปซัดมันนะทางตรงเห็นมันยิงกันอยู่อะ
เนี่ยไปเมืองนี้บ้าเมืองคลีนอะ
อ่ะพี่เอาเอาโปเกมอนผมไปพี่ผมจะจับไหม
ไหนวะ
เอาไป
ไหนวะ เยสมันใส่ไงนี่คืออะไรอะ
นี่ไงไปไปเนี่ยพี่
ไก่
ไก่
พี่อีกไปเนี่ย
ไว้แลกกินนี่แหละ
ไป
พี่
อ๋อ
ไปไป
พี่ไม่เห็นไก่เหรอ
เบอร์เรเบอร์เรซิโนมิท
เออ
กูอยากให้มึงอยากให้มึงเห็นหน้าอยากให้มึงเห็นจอกูจริง
ลี่อ่ะ
จอกูเทาจัดเลยตอนเนี้ย
เอา
ผมดูอยู่เนี่ยเบอร์เรซิโนตามมา
ไป ตรงไหนว่าเบอร์เรซิโน่อ่ะเอาไปไปไป
เอาพี่พกไว้พี่มันจะทำให้พี่โชคดี
เวลาซิโน่ก็เมืองที่อีกเกิดเมื่อกี้ไง
เออโอเค
ตรงที่พี่เกิดแต่แต่ว่าเป็นเป็นค่ายทหารค่ายทหาร
เอาเหรอ อ๋อ เอาไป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  และที่สุดเนี่ยผมก็ได้เจอกับทีมงานแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะเดินทางต่อไปยังเมืองอื่นนะครับเพื่อทำการหาของและก็หาไฟด้วยต้องบอกเลยว่าวันแรกที่เราลงมาเนี่ยก็ไม่คิดที่จะทำบงทำบ้านหรอกนะครับคิดแต่ว่าอยากจะไปไฟกับคนอื่นเท่านั้นเองเราอยากจะลองยิงปืนในเกมนี้อยากจะลองหลายๆอย่างที่เราเนี่ยยังไม่เคยทำนะครับเพราะว่ามันเป็นชั่วโมงแรกที่ผมมาเล่นกันแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยจากที่ผมได้ลองเล่นมาประมาณสองวันแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีบ้านอยู่นะครับแล้วก็มีที่เก็บของซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตายแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเกิดเตียงได้นะครับเราจะต้องเดินใหม่ทั้งหมดซึ่งมันอันตรายมากถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบ snowball แบบนี้ถ้าเกิดโดนยิงตายหมดตี้เนี่ยก็คือเริ่มใหม่ทันทีเลยนะครับเริ่มหาของใหม่อะนะ
หยิกหยิกให้ยศได้นะ
โอ้โห พี่พี่ต้องให้ยศผมก่อนถึงจะมาให้
ทำไงวะ
แล้วค่อยค่อยให้แล้วกัน
เออ
เฮ้ยไม่ใช่กดกดกดตัว M
เนี่ยเราไปไปเบอร์ไปเบอร์ซิโนเมทลี่อ่ะ
M ปุ๊บ แล้ว แล้วกดที่ชื่อแล้วกด
DayZ พอมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยจริงผมเคยเล่นแล้ว
อัปเกรด
เบอร์เซโน
เออดีนะพี่จะไปฉายมาสวัสดีครับป่าเฟรมสวัสดีครับผม
อยู่ไหนวะเบอร์เซโน
หยิกหยิกปลาไฟฉายทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าผมเลย
ยังยังอยู่เนี่ยไปฉายอะ อยู่ตัวผมเนี่ย
หยิกหยิกกดตัว M ขึ้นมาให้คน
เออ
อ่าแล้วกดที่ชื่อชื่อใครก็ได้ชื่อคนที่จะโอนอ่ะ
แล้วก็อะไรโปรโมทเนี่ยเหรอ
แล้วกด
โปรโมท
กดโปรโมทอ่ะให้สุดเลย โปรโมทต้องโปรโมทให้สุด
ยังไงอะสุดย่างเซฟ
กดได้อีกโปรโมทได้อีก
ต่ออีก
ตายไปดี
อ่านั่นแหละ
แอดมินอะ
แม็กตรงสุดละ
เย้ เมืองนี้เมืองนี้เอเดเมืองเอเด
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยโอ้ยแจ๋วว่างอย่างเงี้ยมันจะอยู่ตลอดป่ะมากันอะ
อยู่ตลอดอยู่ตลอดจนกว่าจะเอาออก
โอเคสวยเลย
ใช่ไหมผมต้องเกิดอันไหน
เออว่ะเฮียเล่นเล่นง่ายอย่างเงี้ยเล่นง่ายเป็นเซิร์ฟออฟเป็นอย่างงี้ไหมหรือว่าเป็นเฉพาะเซิร์ฟนี้
ไม่ไม่ไม่เอ็นนกเกิดเบอร์ลาติโน
ไม่
เซิร์ฟออฟไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โหเฮีย เราจะไหวกันเหรอวะ
ไม่มีแผนที่ด้วยต้องต้องหาแผนที่เอาเองอ่ะ
แล้วผมว่าเล่นอันเนี้ยเล่นนี้แหละ
เออ
อ่าเดอร์ตี้แฮก
เก่งแบบเก่งแล้วเราต้องค่อยลงออฟอะ
มันดูไงอ่ะ
เราต้องรู้รู้ map ให้แบบชิลเลยอะว่าตรงนี้เอออยู่ตรงไหน
เออ ใช่
อ่า
มันดูเลขยังไง
หกพันชั่วโมงอะเล่นแบบไอ้ลังอะ
เอ็กกดตัว M
อ้าวกดละ
M ล็อกกรุ๊ป
ผมต้องปรับเมาส์ไว้ผมอยากผมอยากให้มันมีเซิร์ฟ combat ว่ะจริง
ปรับมุมมองกับ V
ผมอยากให้มันมีเซิร์ฟ combat ไปฝึกยิงปืนอะ
ผมมาถึงแล้วมิสซิลี่
แต่เห็นเจอรี่ไหม ตามมา เองเกิดไหนวะน่ะ
เอ้า ทำไมผมกดไอ้นี่วะ
เองไม่ได้กด
กดติ๊กมือ
เองไม่ได้เกิดโบลาซิโน่แล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตายก่อนเดี๋ยวมา
กด F
ตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยมาถึงเมืองไหนแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องการเลยตอนนี้เนี่ยคือน้ำเกลือหรือไม่ก็เลือดจากเพื่อนเรานะครับแต่ก็ต้องมีเครื่องตรวจเลือดอีกนะครับว่าเราเนี่ยเลือดกรุ๊ปอะไรตรงกับเพื่อนเราหรือเปล่าถึงจะถ่ายเลือดให้กันได้ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมเนี่ยเลือกไปหาน้ำเกลือดีกว่านะครับเมื่อผมเดินทางมาถึงเมืองนี้แล้วผมก็มุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลเพื่อหาถุงน้ำเกลือนะครับแต่ก็โชคร้ายหน่อยไม่เจอสิ่งที่เราตามหานะครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกเลยเนี่ยคือของในเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างหายากมากๆของที่จะทำบ้านอย่างพวกตะปูหรือเชือกอะไรพวกนี้เนี่ยก็หายากมากๆเลยนะครับผมยังไม่เคยเจอเลย ใครเจออุปกรณ์ในการช่วยเหลือเลือดกูบ้างวะ
ไม่มีเลย
เกมนี้น้องหยิกเคยเล่นป้าหรือเกมใหม่ไม่เคยเล่นเลยครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาเล่นเลย DayZ หน้าผมเริ่มหายเทาแต่ว่ามันก็ยังหายไม่สุดว่ะ
ผลิตเลือดไม่ทันไง
มัน มันมีอย่างหนึ่ง ต้องดูดเลือดเพื่อน
เอ้ยอันนี้มันล็อกเหรอวะ
ใช่มันล็อกมีคนเอา
ใช่ใช่ใช่
lockpick ไปล็อก
อ๋อ
เราต้องหา lockpick มาแก้
แสดงว่ามันเป็นบ้านมันเปล่า
มือบอลเนี่ยบ้านล็อกมือบอล
แต่ถ้าอ๋อถ้าตายคือต้องเอาเอารถไปรับอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่รถรถหรือว่าฮอ
โอ้โห
โว้ย
เฮ้ ย นี่จะตายเลยนะคือมันต้อง safety อะพี่เบนซ์ต้อง safe สุดๆอะผมว่าไอ้เหี้ย
แล้วไม่อินด้วยไกลเกินตายอีกแล้ว
แต่งั้นยิงที่อีกทิ้งก่อนเลย
ฆ่ากูซะ
มีเมืองเกิดอยู่เมืองนี้เกิดได้ เฮ้ย
จุดสามแปดไอ้จุดแปดสามจุดแปดศูนย์ของปืนไหนวะ
อะไรไอ้เซฟ เอเจเหรอ
ไอเจ
แต่แต่มัน cooldown ชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะ
ฮะ
กูมีกระสุน
พี่เจอไอเนี่ยจุดจุดจุดสามแปดศูนย์
ห้าจุดสี่ห้ามึงใช้ปะ
เออใช่เลยเอามาเลย
อะ เอซี พี อะ
อ่ะเยอะด้วยกระสุนเยอะด้วย
ถูกต้องตามกฎหมายเลยถูกต้องตามกฎหมายเลย
จุดสามแปดศูนย์รถวิ่งเจ้าของสกอร์เปียนมั้งถ้าจำไม่ผิด
ของกอเปียนเหรอ
สวย
เอาก็มอมอไหม
กอกอเปียนผมไม่มีแม็กว่ะ
ห้าจุดสี่ห้าโอ้โหโบราณโดน
อ๋อเออวะนี่ไง
อันนี้พี่ของพี่อีกมั้ง
อยู่ไหนวะเนี่ย
เอากล้องมอเลยอะ
และจุดมุ่งหมายต่อไปที่ผมจะเดินทางกันไปก็คือที่กอก้า Military ที่นั่นเนี่ยเหมือนจะเป็นค่ายทหารเล็กๆ และมันเป็นทางผ่านที่เราจะเดินทางต่อไปยังอีกเมืองหนึ่งนะครับ ผมจะลองแวะไปที่นั่นดูเพื่อทำการหาอุปกรณ์ในการรักษาผม และก็เดินสำรวจเมืองไปด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เลือกที่จะลงหลักปักฐานที่ไหนเลย เราเนี่ยเดิน snowball ไปเรื่อยๆนะครับ
ผลิตเลือดช้าไงเราอ่ะ
เออ นี่ถ้าผมมีเกาะผมเลยโดนตบได้หลายที่หน่อย โหโล่งจัดเลยพี่เบนซ์
ทำแคมป์เลยทำแคมป์เลยจะมืดแล้ว
ทำไงวะ
บ้านนี่ไง
เนี่ยอยู่นี่ก่อนไหมอะคืนนี้
แคมป์เลย หาที่พักเลยหาที่พักเลย
เอาพี่เบนซ์เข้าแคมป์ก่อนพี่
เออพักแรม
เรานั่งพักแรมแล้วก็เล่าเรื่องผีกันอะอยู่ในบ้าน
ใน เออ
ไปตัดไม้มาคนนึง
โห สภาพบ้านมันหน้าต่างเยอะเกินไปวะ อาจจะเป็นเป้านิ่งได้
อยากเจอคนว่ะ
มีเตาไหม
น้ำ
น้ำน้ำน้ำเก็บมา
มันเก็บเร็วๆกว่าแหละพี่แม็ก
ซ้ายดับเบิลคลิก
แล้วเราไม่ไม่มีพวกกล่องเหมือนกล่องเกมรัดเหรอแบบว่าเก็บของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ กองเก็บของมีแต่เราต้องคราฟไงพี่
มีครับ
บ้านเดี่ยวด้วยบ้านเดี่ยว
มันมีเตาไหมข้างในบ้านอ่ะ
บ้านเดี่ยว กี่ล้านเนี่ย
สี่แปดล้านหลังนี้
ที่ไปล้าน
น้ำสะอาดปะวะ
น้ำสะอาดน้ำสะอาดกินได้เลย
เราจะอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอวะไอ้เหี้ยบ้านหลังๆเนี้ย
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน
ทำไงไหนไหนไหนโชว์วิธีการทำแคมป์ไฟได้พันหม่อง
อยู่รอมืดเนี่ยรอเช้า
แล้วหนึ่ง
หันมองเหรอ
จัดการให้
เออทำไง
แป๊บนึง หันมองกำลังเก็บกระเป๋าอยู่
ตั้งเวรยามซีโอตั้งเวรยามเลยตรวจคนเข้าเมือง
เอาแคมไฟหรือ จะเอาแคมไฟหรือเตาอะไร เตาในบ้าน
พี่เบนซ์หาที่นอนเลยพี่คืนนี้เราต้องพักที่นี่ roleplay หน่อย roleplay พวกผมเนี่ยก็เลือกที่จะพักแรมกันที่บ้านหลังนี้ก่อนนะครับเราจะย่างพวกอาหารแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายกันนะครับตอนนี้หน้าจอผมเนี่ยก็เป็นหน้าจอขาวดำแบบนี้ทำให้ยิ่งกลางคืนเนี่ยยิ่งเล่นยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะมองอะไรเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย พวกเราเนี่ยก็ทำการย่างไก่กินกันนะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำอาหารเนี่ยเราก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันต้องใช้เครื่องฮีเตอร์ในบ้านเนี่ยในการทำอาหารนะครับโชคดีมากที่มีพี่แม็กอยู่ก็เลยทำให้การทำอาหารของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ เราจะดูไงว่ามันสุกวะ
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสี
พันมองกำลังย่างเนื้ออยู่
<laughs>
พี่
อะไรวะ Fuck you bitch นอนก่อนไหนพี่เบนนอนก่อนไหนชื่อไหนคอมแมนอะไร
P P O S แล้วก็ P O S แล้วก็เอ่ออะไรเนี่ย
อันไหนอะ
P O S P O S P O S A P O S E S แล้วก็ ซิดโคเซตอะไรนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไอ้นี่มันนั่งเว้ยอันไหนวะอันไหนก็รู้ว่าต้องกดลองเลือกเลือกดู
ซิดอีกงานหนึ่งอะซิดอีกงานอะ เดี๋ยวมันจะ
เฮ้ยเอ้า
เดี๋ยวมันเหลืองเดี๋ยวมัน
เปลี่ยนสี
ทำอะไร
ก็เหลือง
ไอ้สัตว์ตกใจยัดแม่
อะไรพี่เว้น
ดูทำดิเมื่อกี้กดอันเนี้ยมันสงสัยไม่มีกระสุนมั้ง เนี่ยมาทำแบบเนี้ยมาทำแบบเนี้ย
กด F กด
มาปืนจ่อคางคางตัวเองเหี้ย
F ไง พี่ไม่กด F ไง
ตกใจ
จะฆ่าตัวตายเลยพี่กู
นึกว่าชาว
โลกนี้มันโหดร้ายอ่ะพี่เว้น เฮีย
อย่าอยู่อย่าอยู่หน้าเตานานยิ
ดีไม่
ร้อน
เออพี่ดูต้องดูไงวะกี่นาทีหนึ่งไอ้นี่วะ ไปเลยปะ
ทำไมตัวผมมันหันได้ทางเดียววะ
ไปมาอะไรเงี้ยแดกเหรอ
อันดำๆมันแรงแดก
บ้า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 เดินทางดีกว่า
พี่แม็กตัวผมมันหันได้ทางเดียวอะเป็นไรวะ
กด alternate เปล่า
ไหนพี่ช่วยเปล่า
โอ้คนรู้เลยอะว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่อะ
เดี๋ยวพี่ช่วยไหม
ลองกดอี
ไม่เป็นไรพี่
อาร์ ดิ อีคิว
ยิงหัวมึงด้วยลูกซองอ่ะ
ดิ อี คิว ดิ
อี แค่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อคือถ้าโหควันควันไม่ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอวะถ้ามีคนจุดไฟอ่ะ
อ่า
โอเคสวัสดีครับโนอาร์สวัสดีครับเออเมื่อกี้อยู่หน้าเตาร้อนเลยเมื่อกี้ใครมีกระสุน เอ เค บ้างอ่ะ
พี่มีนะ
ไม่รู้ว่าผมโยนให้เซฟแล้วอะ
ที่พี่เบนซ์ทำเมื่อกี้เนี่ยก็คือยาเม็ดสีทองคือฆ่าตัวตาย
ไม่รู้เซฟโยนให้พี่ยัง
<laughs> เกือบแล้ว ตกใจแล้วเมื่อกี้แม่งก็ตกใจเลยว่ะไอ้เหี้ยเกือบเกือบเกือบสังหารตัวเองไอ้เหี้ย ยาเม็ดสีทอง <laughs> เอาถึงยังวะทำไมมันไม่เห็นมีอะไรเลยพี่แม็กเอ็มเป็นบังเกอร์เหรอ
เดี๋ยวนะ
ตรงเนี้ย น่ามันมีแค่อันเดียวเองนะใน map อะมันคืออะไรอะ
อ้าวไอ้รถรุ่นเหรอ
เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเฮียหายละ
นี่ไม่มีมีดอ่ะ
พี่เบนซ์ระวังซอมบี้พี่เบนซ์
มืดจังวะ
ไม่มองเห็นได้ไงผมโคตรมืดเลย มืดเต่าอะ
คนละเปิดไฟฉายวะลืมละ
อ๋อพี่ไม่ได้ตายแล้ว
ที่ตายที่ตาย
เอาส่องไฟให้ปะ
นี่มีไฟฉายเลย นี่มีไฟฉายเลยเหรอ
เออพี่ได้มาจากที่พี่ฟาร์ม
เอาแบตปะผมมีแบต
พี่ใส่เออเอามาเอ้ยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์ซอมบี้หน่อย
โอ้โห
อุ้ยเฮีย มาแล้วเคลียร์หน่อยเฮ้ยมันเอากูแน่
วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทัน
ตีหน่อยตีหน่อย ระวังโดนกันเองนะพี่เบนซ์ระวังตายพี่เบนซ์
ใช่เหรอ
ตามพี่เบนซ์ใส่มันใส่มัน เอาไอ้พี่เบนตาย
ล้มล้ม สลบ สลบสลบ
ทำใจดีไว้พี่ กดอะไรวะดึงเข้าอ่ะโลนกด F เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลุกเองเดี๋ยวลุกเอง
กด F ป่ะ
F ค้างดิ F ค้างดิ
ยอมตายระวังเป็นการปลดปล่อยอ๋อนี่ไงเออเลยปั๊มหัวใจเว้ยปั๊มหัวใจอ่ะ
นี่ไง เบาใจเบาใจ
ไอ้เหี้ยพี่เบนพี่เบนกูตลบไอ้เหี้ย จอแลมโบ้กู
จะทำโบ
ไม่แพ้ซอมบี้
โดนซอมบี้ตบจนสลบอ่ะ
ถูกไหม
ที่กอก้า military เนี่ยผมก็ไม่เจอสิ่งของที่จะช่วยให้ผมรอดพ้นจากการเลือดตกอันนี้ได้เลยนะครับ ผมก็มุ่งหน้าเดินทางกันต่อ
แล้วพี่ไม่ได้ไปแล้วพี่ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ใช่แต่วิ่ง
เบนลาก่อนนะพี่
มาก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เบนก็วิ่งมาใหม่แล้วพี่
ไปเกิดตรงเมืองนั้นเลยเมืองข้างหน้าเลย
ไม่ได้
เมืองที่เองวิ่งไปนะ
มิดหลอดแล้วมิดหลอดแล้ว ตายยัง
ไอ้นอนละ กายละเฮ้อ
ตายเพราะไก่
แล้วเมื่อกี้มีไม้เบสบอลทำไมทำไมใช้มีดสู้กับซอมบี้วะผมไม่เข้าใจ
ตายเพราะไก่ไหม
อันนี้แก นี่แกลืมกลัวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยคนตัดไม้คนตัดไม้
มีไม้ล้มไม้ล้มข้างหน้าข้างหน้า
ไหนไหนไหน
ตรงไหนวะ
อ่า
ตรงไหนวะสิบแปด
ข้างหน้าเลยอ่ะ
ข้างหน้ามาร์กอะ
ต้องเลือก custom หรือว่าเล่น random วะ
ตอบดิ
ไหนวะ
หน้าเรานี่เลยเหรอพี่แม็ก
หน้าเรานี่เลย
หน้าเราหน้าเราเลยหน้าเราเลย
มืดจัดเลยอ่ะ
เออพี่แม็กเห็นป่ะพี่แม็กดูดิพี่แม็กเปิดกันมา
มองไม่เห็นอ่ะ
อยู่ วิ่งวิ่งตามมาวิ่งตามมา
ต้นไหนพี่พี่พี่แม็ก
เนี่ยหน้าพี่เนี่ย
ต้นซ้ายต้นซ้าย ซ้ายเลยอ่ะ
ไปอีกเหรอป่าในป่าเหรอ
เอ้ยเห็นเหมือนมีควันเลยว่ะ
เนี่ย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 
ควันปะวะควันทางขวามือกูวะหรือว่าเมฆวะ อ๋อเมฆนี่ว่ะ
ในป่าป่ะใช่ไหมในป่าใช่ไหม
เออว่ะต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม
ใช่ใช่นะ แถวแถวแถวข้างหน้าเลยแถวข้างหน้าเลย
เจอปะเจอปะเจอปะ
เจอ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 ตัดไม้อยู่ตัดไม้อยู่
ไหนวะ
ในตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรกันอะ
เฮ้ยล้มแล้ว
โอ้มันตัด
นั่นนะ
ตายปะ
ไม่ตาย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 
มองไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่ไหนวะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ผมพี่น่าจะรอก่อนนะเนี่ย
อยู่ในพุ่มที่ ล้มอ่ะต้นไม้ล้มอ่ะ
ซอมบี้ซอมบี้
ตายปะแม็กไม่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มองไม่เห็นนะมันมืดอ่ะ
เฮ้ยวิ่งท้ายวิ่งฉีกท้ายแล้วฉีกท้ายเห็นไหม
แล้วรอซอมบี้ซอมบี้
เอ้ย
ซอมบี้หลังพี่อ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มันเข้าไปไหนมันเข้าไปไหน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อยู่ในบ้านเข้ามาเข้าบ้านเฮ้ย ยิงไม่โดนไม่ยิงไม่โดนไม่ยิงไม่โดน
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
ในในในบ้านในบ้านในบ้าน ในรั้วบ้านในรั้วบ้าน
ตายปะ โอ้โหไม่เหี้ย
ไหนแล้ววะ
สุนแจมหน้าพี่หน้าพี่
นี่พี่ข้างหน้าผม
เฮียวิ่งไล่จับ
ผมมันเข้าบ้านไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ที่บ้านมัน
โอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยผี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 
อุ๊ย
โอ้โหโดนระเบิด
เหี้ยมันเข้าบ้านไปแล้วเหี้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้
ยิงยากว่ะเฮ้ย
ยิงยากอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหผีผีจะจัด
ถอยถอยถอย
เอ้ากูตาย
เออตายวันนี้
เอ้า
ตายได้ไงอ่ะ
ตรงไหนวะ
มันยิงจากไหนมัน
อุ้ยผมไม่ยิง
เฮ้ยมันยิงจากข้างบน
ยิงจากในบ้านมันยิงจากในบ้าน
โอ
ยิงจากข้างบน
้
เฮียมีปืนว่ะ
เมื่อกี้พี่หน้าหน้าล้อก่อนเว้ยพี่หน้าล้อก่อนเว้ย
ยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
ไม่น่ารีบรีบเปิดเลยอะ ผมยังไม่เห็นตัวมันเลย
ยิงมันมืดอยู่แล้วพี่จอขาวดำอีก
เออ แม่งไม่เลือดแม่งไม่เพิ่มเลยนะเว้ยเลือดกูอะ
พี่หิวเกลือไง
จุกเกลือ
รอลงหมา
มันมันลงมาแล้วผมว่า ใครวิ่งมาวะ เฮ้ยมีตัว
ไม่ได้
ไม่มีนะ
วิ่งมา
ไม่มีนะไม่ได้วิ่งมา
มีตัววิ่งมาเฮีย
มันวะ
ไม่ได้วิ่ง
ลูกซองระยะประชิดอะปับ
เฮียผมไม่ไม่ไม่มั่นใจเลยว่ะ
ปาระเบิดเช็คว่ะ
พี่เบนจะถึงยัง
เอ้ยดูให้หน่อยดิเพื่อนเราไปไหนหมดอะไม่มีใครดูอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ตายกันหมดแล้ว
พี่อยู่ตรงกระต๊อบปะ
เออมีคนอยู่ไหนดูให้หน่อย
อ่า
พี่เบนจะถึงยัง
อ่าตรงกระต๊อบผมไม่เห็นนะผม
ใกล้
โอ้นั่นหน้า
ไม่เห็น
ละใกล้ละ
พี่หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
อยู่ฝั่งนู้นหรอพุ่มไม้มันบังอ่ะ
เฮีย
มันเห็นอีกเหรอ
เออ โอ้โหไอ้เฮียมองไม่เห็นมันหน้าไอ้เฮีย
เออตาย
ไหนวะผมไม่เห็นวะ
มันช้ามันช้าเหรอ
ไม่มันยิงคือกูไม่เห็นมันเว้ยเฮียมันมืดอ่ะ และนี่ก็ทำให้ผมเนี่ยต้องเริ่มเดินทางใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเราสูญเสียของทั้งหมดทีมงานที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็สุดท้ายตายกันหมดอยู่ดีนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวในครั้งแรกที่ผมได้ลองมาเล่น DayZ มันยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับผมยังสานต่อในเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่และกำลังดำเนินเรื่องต่อไปนะครับเดี๋ยวตอนหน้ามาดูกันต่อว่าผมจะเป็นยังไงบ้างและกลุ่มของพวกเราจะเติบโตได้หรือเปล่าเนี่ยก็ติดตามชมใน story ของ DayZ ไปเรื่อยๆนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานชาวจอนด้วยนะครับในการเอาชีวิตรอดในโลกของ DayZ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายครับ